สวัสดีครับพี่น้องปองปายทุกคู่ทุกคนเด้อครับผม มื้อนี้อยู่ บ้านทุ่งบ้านนาคือเก่าครับผมมื้อนี้วันอาทิตย์สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ครับพี่น้อง ครับผม เดี๋ยวสิพาไปให้อาหารปลาครับ บรรยากาศ ทุ่งนาครับผม มื้อนี้ทรงคือ ฝนที่ตกแล้วพี่น้องเลยแต่ว่าอากาศเย็นครับ เดี๋ยวสิพา พี่น้องไป ให้อาหารปลาเด้อครับ สวัสดียามเช้า ทุกทุกคนเด้อพี่น้องครีเอเตอร์ คนใดยังว่าผ่านก็ สู้ต่อไปครับ สู้สู้ ครับผม เดี๋ยวที่ให้อาหารปลา เล็กน้อยครับผม ที่มืดจังน้อยครับผม ตั้งกล้องกัน มามามา เร็วเร็ว ครับบ่อปลาครับเลี้ยงปลา นิลปลาตะเพียนปลาในครับผมสวายครับผม เดี๋ยวปลายปีนี้ที่ให้พี่น้อง มาตกครับ เลี้ยงไป3 ปีแล้วครับผม